เปิดไทม์ไลน์หลังกกต.ประกาศรับรอง ห้าร้อย สส จะเกิดอะไรขึ้นก่อนไปสู่วันโหวตนายกรัฐมนตรี Newsclear สรุปให้ฟังครับ จากกรณีที่วันนี้นะครับนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ได้มีการเผยถึงมติที่ประชุมกกต.ว่ามีการประกาศรับรองสสบัญชีรายชื่อและสสเขตครบทั้งห้าร้อยคนเรียบร้อยแล้วครับแต่ทุกอย่างยังไม่จบเท่านั้นครับเพราะหลายคนมองว่ากกต.นั้นปล่อยผี เพราะยังมีสสอีกถึงแปดสิบสองคนนะครับที่มีเรื่องร้องเรียนอยู่แต่เหตุที่กกต.รับรองไปก่อนนั่นก็เพราะว่ากระบวนการสืบสวนสอบสวนของผู้ถูกร้องเรียนอาจไม่ทันหกสิบวันครับอย่างไรก็ตามนะครับกกต.ยังมีอำนาจหน้าที่ในการสืบสวนไต่สวนตามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบแปดแห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั่นหมายความว่าหากมีหลักฐานที่เชื่อได้ว่าได้รับการเลือกตั้งมาโดยไม่สุจริต กกต.ก็จะยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาเพื่อเพิกถอนสิทธิ์และจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ภายในหนึ่งปีโดยหลังจากนี้สสที่ได้รับการรับรองจะสามารถมารับหนังสือจากกกต.ได้ภายในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้ ซึ่งถ้าทุกอย่างเป็นไปตามนี้นะครับไทม์ไลน์ที่รองนายกวิษณุเครืองามได้เคยแจ้งไว้ก็อาจจะเร็วขึ้น โดยกระบวนการหลังจากนี้นะครับรองนายกวิษณุเครืองามได้เคยแจ้งเอาไว้ว่าวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมสสที่ได้รับการรับรองจากกกต.จะรายงานตัวได้เป็นวันสุดท้ายวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมก็จะมีการเปิดประชุมสภาและมีการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรหลังจากนั้นสัปดาห์แรกของเดือนสิงหาคมจะมีการโปรดเกล้าแต่งตั้งประธานสภาผู้แทนราษฎรและมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีหลังจากนั้นสัปดาห์ที่สองของเดือนสิงหาคมก็จะมีการแต่งตั้งครม.ชุดใหม่และมีการเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณ และจะมีผลให้ครม.ชุดปัจจุบันสิ้นสุดลงภายในกลางเดือนสิงหาคม